ครับ
สามารถสามารถแขนควงกันโชว์อีกแล้ว
โชว์การกินหมูกรอบครับ
โชว์กินหมูกรอบสามจาน ขออนุญาตให้น้องเจนนี่กับโชลี่กินทั้งสองจานก่อนนะครับ
เออเดี๋ยวน้องโดน
คนอื่นอย่าอย่าอย่าแย่งคิวเลย
ลมพัดแล้วเดี๋ยวน้องก็จะปลิวครับ
คิดว่าคิดว่าผมขอเลยนะครับ ไม่น่าเกลียดเลยผมน่าเกลียดไปไหมครับเนี่ย น่าเกลียดไหม
ทำเจ้าชู้
เหรอ ผมอยู่ประตูน้ำ
พอพิตตี้สามเคเจ้าชู้พอพิตตี้ที่ตัวเองพามาหักหัวคิว
นิสัยจริงเลยนิสัย
หักหัวคิว
หมูหมูสะเต๊ะเนื้อสะเต๊ะไก่เนื้อสะเต๊ะครับผม ไม่ไม่มีเนื้อนะฮะหมูกับไก่สะเต๊ะ เอาไม่มีเนื้อฮะ ไม่มีหมู เอามีแต่เนื้อ พุ่มอะไรตกลงมีอะไรแน่
อ้าวอ้าวคุณสามารถ
อ่าสามารถไม่เอาสิไม่เอาสิตลอดเลยอ่ะ
อะไรอะไรอะไร
ให้น้องก็มีโอกาสได้มี
เอ้า
กินข้าวกินข้าวมั่ง
คุณนุช่องสิบเอ็ดมาแล้วนะ
โอ้โห
คนนี้
เนี่ย
อ้าวส่วนในสนามตอนนี้กำลังสู้กันได้อย่างสะดวกนะครับตอนนี้บอลอ้าวพักเลย เชลซี ย่านสกอร์เป็นไงสกอร์
ครับ ยังศูนย์ศูนย์อยู่ครับ
เอายังสูสีอยู่
อีกนิดหนึ่งนะต้องยิงให้ได้ครับยิงไม่ได้นี่จับฉลากเลยนะครับ
อ่ะ
โอ้โทษเหรอ
ได้ข่าวว่ากินลูกโทษล่าสุดน้องปาล์มก็ยิงไม่เข้า
โอ้ตายแล้วเนี่ยดูแลคุณพ่อคุณแม่ไม่ดีก็อย่างนี้แหละ
เออดูสิข้าวมีกล่องเดียวผัดกันกินตายแล้วปาล์ม
ข้าวปลาไม่ให้กิน เออดูให้คุณพ่อคุณแม่กินคนละครึ่งกล่องดูดิโอ้ตายแล้วนี่ตายแล้ว
พอพ่อบอกสามแล้ว
โอ้เหรอโอ้ค่อยชั่วหน่อยลูกปลาไม่ดูแล
สามคำไม่ใช่สามกล่อง
เอาตัดภาพไปที่สนามก่อนครับผมตอนนี้เกมก็สูสีครับ ผัดกันรับผัดกันรุกผัดกันบุก ผัดกันอุด โอ้แต่ว่าก็ค่อนข้างจะ ออนเนียน ออนเย็นออนเย็นเราเกมบุกขึ้นมาแล้วได้จังหวะจะยิงครับแต่ติด โอ้กองหลังเชลซียังแข็งครับจอห์นเทอร์รี่กัดไว้ได้ กองหลังของเชลซีครับวันนี้จอห์นเทอร์รี่ลงสนาม
จับตาคุณนุไว้นะครับมันได้เสื้อแล้วนะครับจะกลับบ้านทันทีก็ได้
ลงติดตัวนะครับได้เวลากลับบ้านทันทีนะครับผม ได้เวลาการกลับเรียบร้อยนะครับ
ครับคุณกำลังจะรอที่รู้จักนะครับ
อุปกรณ์ที่มีมานะครับผม กะจะมาเอาเสื้อเสื้อกางเกงถุงเท้าที่นี่เลยครับผมถ้าไม่มีรองเท้าด้วยก็ดีครับผม นะครับเฮียโอ้ยเฮียเฮียเฮียดังมากเฮีย
ครับนี่ แนะนำเลยนะครับ
ใครที่
อยากมีคอนโดอยู่แถวพัทยานะครับเฮียมาเองนะครับ ตกลงวันนี้แจกคอนโดด้วยป่ะ คุณสามารถนะครับ ก็อย่าลุกล่ามกับพิตตี้มาก
ผมเคยจีบพิตตี้เชื่อไหม ติดเลยพี่โอ้โหขอเบอร์โทร บอกพี่โทรไปเลยผมโทรไปเชื่อไหมฮัลโหลที่ไหนเอาร้านขายหมา
แล้วนี่เดี๋ยวเข้าไปเคลียร์ฟุตซอลเลยนะดีมากดีมาก ดีมากดีมาก จะทำหน้าที่เป็นผู้รักษาประตูนะครับทีม วี พี ฮอตสกอร์และสื่อ คุณสามารถแขนควง ลงไปเดี๋ยวนั้นไปควงแขนในประตูก็ดู มีความพิเศษ จริง ตอนนี้คู่ชิงชนะเลิศก็ยังคงเสมอกันอยู่ศูนย์ศูนย์นะครับ ตอนนี้ ทีมด็อกเตอร์ซักได้ฟรีคิก ข้าวหมกไก่สุชาดาข้าวหมดแล้วเหรอ
ลูกเขา เอาลูกไปให้น้อง ขอให้คนนั้น พี่ตายวันนี้ตัดผมน่ารักอ่ะ
โอ้โหครับอย่าลืมครับหมูกรอบนายไซนะอยู่ประชาชื่นนี่เองครับเลยปั๊มปตทไปหน่อยนะครับอย่าเข้าผิดร้านนะครับ
ยังไม่ได้กินข้าวค่ะ
โอ้ผมกินบ่อยครับ
เกนิก ถ้าแกจะเหมาเขาหมดหม้อนะ
ไม่อร่อยให้เหยียบครับหมูกรอบในไทยร้านนี้ อย่าเหยียบเป็นเพลเมเกอร์นะอย่ามาเหยียบผม อยู่ ตอนนี้ก๋วยเตี๋ยวเรือดำรงรักนะครับใกล้จะพร้อมบริการแล้วรอน้ำซุปเดือด อีกสักสองชั่วโมงน่าจะเดือดได้
สิ
ไม่ถึง
ถ้าบ้าน
ชั่วโมงห้าสิบ
ถ้าบ้านรังนกจะเป็นผู้หญิงบีเอ็น
พี่โออีกยัง โอ้แล้วจะเล่น
ผู้ชายบ้านผู้ชายบ้านรังนกจะฟินผู้หญิงบีเอ็นสัก ไหนไหน วะ ฮะ
ตอนนี้ต้องบอกว่าบรรยากาศข้างบนคึกคักกว่าข้างล่างนะครับ
ครับเราก็รอดูคอนเสิร์ตจะขึ้นนำครับ
ข้างบนนี่ ขอจะขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งอ๋อ
อย่าโยนบ่อยนะมุกแบบนี้ครับ
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
เฮ้ยโอ้
มันต้องมาสิ
ย
ต้องมา บิ้วต้องมาเพราะบิ้ว
มาอีกหนึ่งคนเปลี่ยนชุดเปลี่ยนชุด
บิ้วมาเพราะบิ้วมี
อ้าว
โอ้โห
ตอนนี้หัวหอมนำสามสอง
ยิงเข้าไป สามสองโอ้โหเป็นเกมที่
ต่อไปเป็นคนที่สี่นะครับ
คนเร้าใจมากครับเกมนี้
ก็คาดว่าสกอร์จะสามสองเหมือนเดิมครับคนนี้
ครับผมอ้าวทำไมอ่ะ
ดูสิครับคุณพ่อไปยืน
ปาเหรอโอ้จบเลย
คุณพ่อไปยืนรอเข้าผมกรอบอยู่ลูกเตะบอลไม่สนใจเลย
คุณแม่ เรียกน้องปาล์มออกมาเลยไม่ให้ยิงยิงไม่เข้าเหรอดูแล้ว
รอบที่แล้วคุณก็ยิงไม่เข้านะครับ
ดีเหรอ ไม่เอาปาล์มเอาของตัวหน่อยปาล์มปาล์ม
นี่ครับดีเจที่ชนะเลิศจากการเข้าประกวดนะครับ
ของ โอ้ปาล์มนี่ไม่น่าเลยไปตัดอนาคตตัวเองทำไม เอาเดี๋ยวลุ้นหน่อยปาล์มจะแก้ผ้าหรือแก้ตัว
ก็ไม่เคยตอบถามเพียงจะตาดู อยากจะรู้แต่ไม่อยากถามแค่คำสั้นๆที่เธอมาเรียนใจทุกที ต้องอดต้องทนก็ได้เก็บมันเอาไว้ ไฟรังในใจประตูร้อนแรงขึ้นทุกที ไม่แค่กันเลยใช่ไหม ว่าใครต้องเจ็บเท่าฉันโมโหร้ายทุกทีที่เจอกันยังไม่ทันได้เธอเมื่อไร มีใครต้องบอกถึงฉันฉันรู้ที่เธอมือสั่นยังเห็นฉันเป็นคนใหม่ จึงทำร้ายเพียงใจ ยังทำ หาคำตอบในใจ อดทนเอาไว้ให้เธอ โอ้แปรปรวนฉันที่แล้วแต่เธอเหมือนเธอยิ่งกว่าที่สร้างต่อกันไป ให้ฉันนั้นทนไม่ไหว สนุกละครบั่นทอนจิตใจเพื่อให้เราใจ ต้องอดต้องทนก็ได้เก็บมันเอาไว้ ให้เรา ร้อนแรงขึ้นทุกที ไม่แค่กันเลยใช่ไหม ว่าใครต้องเจ็บเท่าฉันโมโหร้ายทุกทีได้เจอกันยังไม่ทั ได้ทำอะไร มีใครก็บอกทุกคนฉันรู้ที่เธอหัวใจ ยังเห็นฉันเป็นคนอยู่ไหม จึงทำร้ายเพียงใจ ลืมเธอ ไม่แค่กันเลยใช่ไหม
ไซต์นะครับที่พาทีมมาแล้วก็ได้แชมป์ในครั้งนี้ด้วยนะครับแล้วก็ต้องขอปรบมือให้กับพี่หมอเมานะครับทันตแพทย์พิชัยกุลวงศ์นะครับ โอ้ที่ทำให้เรามีงานดีๆอย่างนี้เกิดขึ้นนะครับแล้วก็จะมีครั้งต่อไปนะครับ แล้วก็ต่อไปจะเป็นฟุตบอลนะครับที่จะเป็นฟุตบอลดาราสำหรับทีม นะครับวัดซิล่านะครับซึ่งเป็นทีมแชมป์ ซุปตาลีกของสนามซ้อมนะครับจะพบกับทีมลุมนะครับสามทีมลุม นะครับก็คือทีมสื่อนะครับสายกีฬานะครับแล้วก็ทีม เอ็ม สาม เค แบตเตอรี่นะครับเป็นทีม วี พี สาม เค แบตเตอรี่รวมทั้งทีม วี พี ฮอสกอร์สามทีมครับจะไม่เอาเปรียบดาราครับจะลุมนะครับเราเรียกว่าลุมเลยนะครับเพราะเรารู้ว่าเราสู้ไม่ได้ นะครับเอาครับเดี๋ยวเตรียมผู้ตัดสินครับทางเข้า หมูกรอบอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับก็เตรียมพร้อมเลยนะครับลงสนามนะครับตัดสินนะครับจะได้ชมลีลาของน้องไบร์ท น้องโซ่ด้วยนะครับซึ่งตอนนี้ก็ รอลงสนามแล้วนะครับ จับเรียบร้อยแล้วนะครับน้อง โซ่น้องปอนแล้วก็บอลเสา เอาครับทีมเดี๋ยวเราจะให้ทีมสีม่วงครับซึ่งเป็นสื่อ สายกีฬาครับที่เขาจะต้องเดินทางไปทำข่าวฟุตซอลโลกต่อนะครับเขาขอลงเจอกับทีมกอซิล่าก่อนนะครับ นะครับ quarter แรกนะครับและ quarter ที่สองจะเป็นทีม สาม เค ลิเวอร์พูลและ quarter ที่สาม อันนี้ลิเวอร์พูลไทยแลนด์แฟนคลับและ quarter ที่สามจะเป็น วี พี ฮอสกอร์นะครับก็จะเล่นสาม quarter นะครับลุมทีมกอซิล่า
อันนี้มาจะลงติดตามชีวิตอ่ะใช่ป่ะ กลัวเห็น ไว้มันเกรียนดูมันทำ
เอาละครับตอนนี้ก็พร้อมแล้วนะครับสำหรับทีม ก็ซิล่าแล้วก็ทีม สื่อสายกีฬานะฮะ
มันชอบ
ซึ่งรวมกันนะทั้งข่าวสดนะครับช่องสิบเอ็ด
คุยกับมันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย มันกลัวไง
นะครับแล้วก็ จี เอ็ม โพสต์ทูเดย์มาหลายสายมากนะครับก็เรียกว่ารวมกันเลยนะครับ
มันนี่กว่าขนาดมันจะยาวกว่าแถว
ฮะ ลูกไอ้ไบร์ท
ตอนแรกอยู่
มาเลยครับมาเลยครับก็จะเล่นนะครับ quarter ละสิบห้านาทีนะครับก็เป็นสี่สิบห้านาทีสำหรับก็ซิล่า เอาละครับครบนะครับแม่ต้องบอกว่า นะครับทีมชุดแรกก็จะเป็นทีมก็ซิล่ากับทีมสื่อมวลชนสายกีฬานะครับ ซึ่งรวมแล้วกองหน้าก็มีทางด้านของพี่โอโพสต์เดย์แล้วก็ คุณอ้นนะครับโลกวันนี้รวมทั้งพี่สร้อยเห่าสดนะครับ แล้วก็ยังมีแบล็คนะโอ้โหนี่คุณเปิ้ลนะครับคุณพีทคุณท็อปสุรพัฒน์จิตไม้ครับซึ่งเป็น